โอเคผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมอพคกปีไก่ที่เคยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมเกม One Piece Pirate Warriors สี่ อีกเช่นเคยนะครับผม ไปลุยกันต่อเลยครับกับโลกใหม่นะฮะเรากำลังอยู่ที่เดดโรซ่านะครับแล้วตอนนี้กำลังเกิดเหตุการณ์ที่โคโรเซียมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่โคโรเซียมนี้จะมีอะไรนะครับซึ่งตัวละครที่เราจะได้เล่นวันนี้เป็นลูฟี่เท่านั้นนะครับไม่จริงๆไม่ใช่ลูฟี่น่าจะเป็นลูซี่มากกว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับเรามาติดตามชมกันนะครับผมนะครับลูซี่
どうぞルーシーさん、
ได้เข้าไปในโคโรเซียมเลยครับ
兵士の控室はこちらです。
โอเค
出番までご自由に。
เจ้าหน้าที่โคโรเซียม เชิญคุณรูซี่ ห้องพนักงานอยู่ทางนี้กระพักผ่อนตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงคิวโอ้โห
鎧つけるぞ。
นี่สุดยอดเลย
これもいいな。
จะใส่เกราะแล้วนะอันนี้ก็ดีแฮะ เอ๊คาเวนดิสปะ
見ろ、あれは
คาใช่ปะวะใช่ปะไอ้นี่มันชื่อคาเวนดิสไหมหรือมันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ครับ
海賊貴公子。
ดูดูสิฉันเป็นขุนนางหนุ่มจนสลัด
しかしなんて美しさ。
แต่ก็งดงามอะไรอย่างนี้
花冠の女たちが全員倒れていくぞ。
พวกเจ้าหญิง ที่ผู้หญิงล้มไปทุกคนเลย
そこの君、
เธอตรงนั้นน่ะ
あまり防具をつけすぎるなよ。
อย่าใส่เครื่องป้องกันมากจนเกินไปสิ
重量制限がある。
มันมีน้ำหนักจำกัดอยู่นะฮะ
僕の名はキャベンディッシュ。
ผมชื่อว่าคาเวนดิสนี่ใช่จริงด้วยครับคาเวนดิสม้าขาว
君は何者だ？
แล้วเธอล่ะเป็นใคร ฉันชื่อลูฟี่เอ้ยไม่ใช่ลูซี่ลูซี่น่ะ
ルーシーだ。
紛らわしいな。
ชวนให้เข้าใจผิดจังเลยนะ
本当に君が麦わらのルフィだったら、
ถ้าเธอเป็นหมวกฟางจริงแล้วก็ฉันจะฆ่า
今ここで殺していたよ。
ซะตรงนี้เลยล่ะ
え、なんでだよ。
อ่ะทำไมล่ะ
さんねんまえ、
สามปีก่อน
新世界に現れた美しきルーキーことこの僕に
รุกี้ผู้งดงามที่ปรากฏตัวขึ้นที่โลกใหม่ ผมคนนี้
世界中がざわめいた。
ทำให้ทั่วทั้งโลกต้องปั่นป่วน
それがどうだ。
แล้วยังไงล่ะ
わずかいちねんご、
แค่หนึ่งปี
湧き出てくる後輩のルーキーたち、
รุ่นน้องที่โผล่ขึ้นมา รุกี้ยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุด
最悪の世代が獅子奮迅の大立ち回り。
ก็ก่อเป็นวักเวนเวน
記者たちはもう僕に見向きもしない。
และนักข่าวเลยไม่หันมาหาผมอีก
だから殺すんだ。
เพราะงั้นผมจะฆ่า
目障りな後輩たちを全員。
ฆ่าพวกรุ่นน้องที่ขวางหูขวางตาทั้งหมด
そうか、じゃあな。
งั้นเหรองั้นไปเจอกันนะ
おい、まだ話は終わってないぞ。
เฮ้ย ผมยัง พูดไม่จบเลยอ้าว <laughs> ไครอสนะ
めんどくせえやつだったなあいつ。
เอ๊ จะได้เป็นพวกน่ารำคาญแฮะ
なんだこの銅像。
นี่มันรูปปั้นนี่นะรูปปั้นนี่มันอะไรกัน
その人に興味ある？
สนใจคนนั้นอย่างนั้นเหรอ โอ้
誰だ？
อ่าคนที่ชื่ออะไรนะรีเบคก้าเออจำได้ละ
レベッカ、
รีเบคก้าน่ะเป็นนักดาบ
剣闘士。それは伝説の人。
นั่นคือคนที่เป็นตำนาน
コロシアム史上
นักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในตำนานของโคโรเซียม
最強の剣闘士、キュロス。
คิวรอส
だけど、この国中の誰も
แต่ในประเทศนี้กลับไม่มีใครรู้เรื่องของเขา
彼のことを知らない。
はあ、わかんねえ話だけど、
อ๋อ ถึงจะไม่เข้าใจก็เถอะแต่ว่า
俺は好きだぞ、この銅像。
ฉันชอบนะรูปปั้นสำริดน่ะ
男らしくて。
ดูสมชายชาตรีชะมัดเลย
私も好き。
ฉันก็ชอบเหมือนกันนะ
そういや、
จะว่าไป
剣闘士ってことは
ที่ว่าเป็นนักดาบเนี่ย
お前も出場すんのか？
เธอลงแข่งเหมือนกันอย่างนั้นเหรออืม
私、優勝賞品の
ฉันจะครอบครองพลังของผลเมระเมระ
メラメラの実の能力を手に入れて。
ที่เป็นรางวัลชนะเลิศ แล้วจัดการมันซะโดฟามิงโก้น่ะ
ミンゴ？
อ๋อจะฆ่ามิงโก้อย่างนั้นเหรอ
一回戦終わった時、
ถ้าเรารอดทั้งคู่ตอนจบการแข่งรอบแรกก็คงดีสินะ
お互い生きてたらいいね。
ลูฟี่ถึงกับอึ้งเฮ้ยเบรามี่ว่ะ เฮ้ยฉันไม่ได้ตาถั่วนะเว้ย จะปลอมตัวยังไงไอ้คนที่มีประวัติของฉันด่างพร้อยน่ะ ฉันไม่มีวันลืมหน้ามันหรอกไอ้บวกฟาง อ่ะนายคือมาโร เบรามี่เฟย
彼は海賊
เขาคือโจรสลัดไอ้หมาบ้าไฮยีน่าเบรามี่เคยมีประวัติต่อสู้กับ
ハイエナのベラミ。かつて空島へ立つ直前のルフィと戦い、
ลูฟี่ก่อนจะออกเดินทางไปยังเกาะท้องฟ้าแล้วพ่ายแพ้
敗れた過去を持つ。その後ベラミー自身も空島に到達。
หลังจากนั้นเบรามี่เองก็มาที่เกาะแห่งท้องฟ้า
ドフラミンゴに莫大な黄金を持ち帰ることで
เขานำทองคำมหาศาลกลับมาให้โดฟามิงโกจึงได้รับการ
ドン・キホーテファミリーでの立場を得ていた。
จึงได้รับตำแหน่งในดงกี้โฮเต้แฟมิลี่
そう、ベラミー。
ใช่แล้วเบรามี่
なんでここに？
ทำไมนายมาอยู่ที่นี่ล่ะ ฉันไม่สนใจผลเมระเมระหรอก แต่ถ้าชนะแล้วเลื่อนขั้นเป็นเสนาธิการของแฟมิลี่ โดฟามิงโกเป็นโจรสลัดที่ฉันชื่นชมมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก ในที่สุดฉันก็ได้ขึ้นเรือของโดฟามิงโกเพื่อข้ามผ่านคลื่นลูกใหญ่ที่กำลังจะมา จะไม่หัวเราะเยาะนายแล้วหมวกฟาง
麦わら？
เอ๊ะฮะหมวกฟางเหรอ
もし本物の麦わらのルフィならば、
ถ้าเป็นหมวกฟางลูฟี่ตัวจริงแล้วก็ ชีวิตเธอ
君の命は僕。
ฉันขอละ ชิปหายละ เอาละฮะจังหวะนี้มีสามคนครับแล้วก็ผู้ร่วมกันเป็นรองทุกคนต้องอัดให้ร่วงให้หมดโอ้โหแล้วเวทีแค่นี้เหรอ อยู่ให้ถึงเวลาที่กำหนดครับแล้วก็จัดการทั้งหมดเลยผมว่ามันน่าจะ easy motherfucker ว่ะ ในเมื่อเราเล่นลูฟี่อยู่แล้ว เราไม่น่ามีปัญหาเนี่ยมันเป็น อย่างที่ผมคิดจริงๆโอ้โหจะมันตีแรงโคตร <laughs> ปื้อโอ้โหแต่ลูฟี่ผมพูดจริงๆว่าลูฟี่ตอนนี้เล่นมันกว่าเดิมเยอะครับตั้งแต่มีฮาคิเนี่ย
俺がもらう。
สองสาม ปื้อโอ้ โหผมพูดจริงลูฟี่มันแบบอารมณ์เหมือนใช้เกียร์สองตลอดเวลาเลยครับ โอ้เร็วมากอะเร็วมากจริงดูดูท่าต่อยดิครับ
この手で切り捨ててやる。
ท่าต่อยแต่ละอย่างก็คือแบบว่าเหมือนจะแบบใช้อุ้ยแต่แต่แต่รู้สึกเจ็บแต่รู้สึกเจ็บ โอ้ย เปิดพลังก่อนเลยอีคือโซ แล้วเจอไป ลูกโป่งยักษ์
だが僕の獲物だ。
ฮูเซ็ง ยังเป็นฮูเซ็งเหมือนเดิมครับยังไม่ใช่หมัดปืนมันยังไม่ใช่หมัดคนยักษ์
ここまで強いなんて。
อุ้ยโอ้โหมันใช้เกียร์สองตลอดเวลาจริงด้วย เนี่ยมันใช้เจสตัวพิสโตครับมันมันเป็นเกียร์สองอยู่ครับตอนนี้ โอ้โหไวมากมันเร็ว
名を隠しても人気を取るか。
เร็วมาก อื โกมุโกมุโนดอกไฟมันไม่ใช่ดอกไฟดอกไม้ไฟ โกมุโกมุโนดอกไม้ไฟโอเครีเลือดอุ้ยอย่างน้อยมีให้รีเลือด จบแล้วล่ะเตรียมใจให้ดีหมวกฟางฉันจะจัดการเธอเดี๋ยวนี้ล่ะ เคยบอกไว้แล้วนี่ฉันไม่ให้ใครฆ่าหรอกคาเวดิช มาคาเวดิชกับบาโทโรบิโอเริ่มทะเลาะกันแต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าลูฟี่โคตรเดือด โอ้โห ดูความเร็วครับแบบตามองไม่ทัน เตะเตะ เปลี่ยนเงื่อนไขการแพ้ก็คือถ้าล่วงลงไปเหรอโอ้บาซูกา <coughs> อุ้ยเดี๋ยวก่อนมันต้องเข้าไปข้างในป่ะสองสามสี่ บาซูกา elephant bazooka หนึ่งสองสามสี่ ปึ้ง เจสโตพิสโต เราเราต้องรีบไปตรงนู้นหรือเปล่า ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนจะต้องรีบไปช่วยเบลลามี่ยังไง เอ้ยไม่ใช่เบลลามี่ไอ้บาโลโทโรมิโอแปลกๆ ผมรู้สึกว่าเหมือนต้องเข้าไปช่วยจริง จัดการเลยแล้วกัน วันนี้ เข้าปะทะกันแล้วหนึ่งสองสามสี่ อืม elephant ฮานาบิ แปลงร่างอีกุโซสแตมป์ปือ เข้ามาจัดการตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขากังหันเฮ้ยท่าใหม่ท่าใหม่ผมไม่เคยเล่นเลยท่านี้ ปืดอุ้ยเชอมีหงมีหินโผล่มาด้วย มีผู้นำตรงนี้จัดการผู้นำหมดเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยคาบิดิสแม่งโหดว่ะ อุ้ยเชี่ยคาบิดิสโหดจัด คาบิดิสโหดจัดแต่ต้องโดนลูกโป่งฮูเซ็ง โกมุโกมุโน ฮูเซ็ง โอ้ ผมพูดจริงๆ แรงจัดแรงจัด ลูฟี่ตีแรงกว่าเดิมมากเลยผมบอกเลย เรายิ่งแบบ up stat แบบโจมตีสถานะพิเศษยิ่งอันนี้เลยครับ ผมจะจัดการทุกคนที่อยู่ในยุคสมัยเลวร้ายที่สุดทั้งหมด
俺今急いでんだ。
ตอนนี้ฉันกำลังรีบอยู่นะ
ルーシー、こっちよ。
ลูซี่ทางนี้ฉันจะพาเธอหนีเอง โอเครีเบคก้าพาเราหนีครับ เชีย ดูเดือดดูเดือด
ここまで来ればもう大丈夫なはず。
อ่าถ้ามาถึงที่นี่ได้ก็คงปลอดภัยแล้วล่ะ
ありがとう、レベッカ。
ขอบคุณนะรีเบคก้า
そういやお前、
จะว่าไปจริงเหรอที่เธอได้รับการเลี้ยงดูจากตุ๊กตาทหารของ
おもちゃの兵隊に育てられたって本当か？
そう。
เล่นน่ะใช่
兵隊さんは
คุณทหารน่ะเป็นเหมือนพ่อแม่ที่เลี้ยงดูฉันมา
たった一人の家族だった母を失った日から
ตั้งแต่วันที่ฉันเสียแม่ซึ่งเป็นครอบครัวเพียงคนเดียวไปทำไมเพลงมันยังมันอยู่เลยวะทุกคน
私を育ててくれた。親も同然の人なの。ずっとそばにいてくれて、
<laughs> เพลงมันยังมันอยู่เลยตอนเนี้ย เขาอยู่เคียงข้างฉันมาตลอด
何度も何度も守ってくれた。
คอยปกป้องฉันมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วล่ะอืม
あのおも
私の一族は、かつてドレスローザを治めていた王族だったの。
เจ้าของเล่นนั่นน่ะเหรอ ครอบครัวของฉันเคยเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ปกครองเดสโรซาแต่โดฟามิงโกปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ชิงบัลลังก์ไป
でも、私も王族の血を引くからと捕らえられて、
ฉันเองก็ ถูกจับกุมในฐานะที่มีสายเลือดเชื้อพระวงศ์
今は囚人剣闘士として、
ตอนนี้ถูกนำมาแสดงที่นี่ในฐานะนักดาบที่เป็นนักโทษน่ะ
ここで。
ひでえ話だ。
นั่นมาอะไรกันโหดร้ายชะมัด
兵隊さんは、私たちみたいな人を解放するために
คุณทหารน่ะใช้เวลาหลายปีในการจัดการกับโดฟลามิงโกเพื่อปลดปล่อยคนที่เหมือนกับพวกเรา
ドフラミンゴを撃つ準備を進めていたの。そして今日、
แล้วในวันนี้คุณทหาร
兵隊さんがドフラミンゴに決戦を挑む。
ก็ไปท้าสู้ตัดสินกับโดฟลามิงโกและเขาคิดจะเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกเพื่อทำลายประเทศนี้
彼はもう守られるだけじゃ嫌なんだ。
ฉันไม่อยากถูกปกป้องอยู่ฝ่ายเดียวแล้ว คราวนี้ฉันอยากถูกปกป้องบ้าง
今度は兵隊さんが
เอ้ยฉันอยากปกป้องคุณทหารบ้าง
死んじゃう。
คุณทหาร กำลังจะตายเนี่ย
レベッカ。
รีเบคก้า เฮ้ยผู้ที่ชนะใน B block คือบาโทโรบิโอเอาละต่อไปเป็นการแข่งขันของบล็อก C
試合が始まる。
แข่งขันกำลังจะเริ่มแล้ว
決勝で会いましょう。
ไว้เจอกันนะ ในรอบชิงนะ
頑張れよ。
ลูซี่โอ้พยายามเขาล่ะลูฟี่
どこだ？
เอ๊ะใครอะ
ゾロ、
นอกหน้าต่างกันเหรอโซโลคิริมอน
キンエモン、どうした？
เกิดอะไรขึ้นอะ ฮัลโหล โดฟามิงโกเล่นงานไปแล้วครับ ไม่ใช่แค่นั้นพลเอกกองทัพเรือก็เข้าร่วมกับโดฟามิงโกทั่วทั้งเมืองมีแต่กองทัพเรือถ้าไม่รีบแล้วแกแย่แน่ลูฟี่ ปุดูดปุดูดปุดูด นายปลอดภัยดีเหรอ อันนี้ซันจิครับซันจิ
そっちはどうなってる？
ทางนั้นเป็นไงบ้าง จะเล่าไปทีละเรื่องแล้วกันอย่างแรกการสลับบัลลังก์ของโดฟามิงโกนั้นเป็นคำโกหกคำโตนะ พวกเราติดกับดักโดฟามิงโกมาตั้งแต่ต้นการต่อรองล้มเหลวโทราโอเลยต่อสู้กับฟามิงโกนะ
トラオをやられたのか。
แล้วโทราโอถูกเล่นงานอย่างนั้นเหรอ
私たちはトラオの指示で
ตอนนี้กำลังทำตามคำสั่งของโทราโอ
シーザーをドフラミンゴから遠ざけるため
มุ่งหน้าไปที่โซ
ゾウへ向かっているの。
เพื่อพาซีซ่าออกจากโดฟามิงโกนะเข้าใจแล้ว
トラオは俺たちが必ず助ける。
พวกเราจะไปช่วยโทราโอให้ได้
お前らは先にゾウに向かってくれ。
พวกนายล่วงหน้าไปที่โซก่อนเลย
メラメラの実、
ผลไม่ล่าไม่ล่าน่ะ
誰かに取られるのは嫌だけど、仲間の命には変えられねえ。
ฉันไม่อยากให้ใครได้มันไป แต่มันแลกกับชีวิตของพรรคพวกไม่ได้
俺たちはドフラミンゴを
พวกเราจะไปอัดโดฟามิงโกให้ปิวเลยเอาละงั้นก็รีบออกจากโคโลเซียมเถอะลูฟี่เราจะมุ่งหน้ากันไปก่อน ท่านโซโลไม่ใช่ทางนั้นขอรับ <laughs> อะแต่ว่า
あ、でもコロシアムの出口、
ทางออกโคโลเซียมอยู่ทางไหนแล้วนี่
早くトラオを助けに行かねえと。
ต้องรีบออกไปช่วยโทราโอแล้วทางออกอยู่ไหนกัน
出口どこ
ชิบหายแล้ว เอาพลังมาปึ๊บกินเนื้อ เอลเฟนบาซูกา ปาบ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 ปึ๊ชฮานาบิ เคลียร์เคลียร์ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วนี่ เดี๋ยวก่อนนะผมรู้สึกว่ามัน อันนี้เป็นทางชั้นสองนะครับซึ่งมันไม่เห็น มันไม่เห็นว่าตอนนี้ผมอยู่ตรงไหน อ๋อเห็นละโอเคเมื่อกี้มันไม่บอกนะว่าผมอยู่ตรงไหน โอเค ค้นหาทางออกของโคโรเซียม เดี๋ยวลองวิ่งไปเรื่อยๆครับ ระหว่างนี้เราก็เคลียร์มอนไปเรื่อยเอ้า จบแล้วเหรอ โจ๊กเกอร์บอกให้ฉันฆ่าหมวกฟาง ได้อามันเต้มา ดัฟฟี่ออนฮัตชมัด ยังไงก็ให้โอกาสกับชายที่ให้ชัยชนะหลุดมือไป จัดการซะก่อนที่จะจบการประลองพอกำจัดทิ้งนายก็จะเป็นเสนาธิการของแฟมิลี่ เบลลามี่โดนหลอกแล้ว เฮ้
そう、
เฮ้ทางออกอยู่ไหนเนี่ย
出口どこだ。
บาเจสช้าก่อน ไม่ได้เจอกันนานเลยหมวกฟาง ฮะเจ้าแชมเปี้ยนนี่นะมีธุระอะไรอ่ะ
チャンピオンのやつ。
อยู่ตรงนั้นเองเหรอหมวกฟาง เฮ้ยหนวดดำ
黒ひげか。
หนวดดำไหมเหรอใช่แล้ว ไม่ได้เจอกันนานเลยเสีย <laughs> ดูท่าจะมี ดูท่าจะแข่งอยู่ละสินะลูซี่แต่ผลเมล่าเมล่าน่ะบาเจสจะเป็นคนขอรับไปเหมือนได้เอสมาเป็นพรรคพวกของฉันเลยล่ะดีใจชะมัด
エースの力は
มีแค่พวกแกเท่านั้นที่ฉันไม่มีวันยอม
お前らにだけは絶対渡さねえ。
มอบความสามารถของเอสให้ไปเด็ดขาด เสีย บาเจสดีเป็นโอกาสทดสอบหมวกฟางเอาละวาดให้หนักไปเลยมาเกเซเต บาเจสครับผม วี <laughs> มาโดนหน่อยเจอกันหน่อยบาเจส ก่อนเลย โดนโดนก่อนเลยบาเจสเปิดเกาะก่อนฮานาบิ
お前らには渡さねえと言っただろ。
แล้วก็ขาจะรวด เออฮานาบิอีกทีหนึ่ง ปึ้งเจสโตพิสโต มันอยู่ไหนแล้วตอนนี้ผมใช้พลัง <laughs> ไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
そうはさせねえ。
มันพุ่งไปไหนแล้วเอาอยู่ข้างหน้านะครับโอ้โห พุ่งทีเดียวตายเลยครับ มันจะแรงอะไรขนาดนั้นครับลูฟี่เดี๋ยวผมบอกเลย มันจะแรงอะไรจังสั้นเนี่ย ตัวก่อกวนหายไปแล้ว เบลามี่ปรากฏตัวปึ้มโอเคเอาแล้วเบลามี่มาอยู่พวกเราเฉยเลยครับ
してる場合じゃねえのに。
แต่ที่ที่มีเวลามาทำอะไรแท้ๆเอ้าเบลามี่อย่างนั้นเหรอ มามาได้เวลาพอดีเลย บาซูก้า
お前に聞きてえことがあるんだ。
เบลามี่ ฉันมีเรื่องอยากจะถามนายหน่อย ฉันไม่สนธุระของแกหรอกมาสู้กับฉันซะหมวกฟาง เบลามี่ลมโจมตีเอา นึกว่าจะมาช่วยโถ่เอ้ย ไม่ได้มาช่วยหรอกเหรอ ไม่ได้มาช่วยก็มา ไอเบลามี่ โดนไอสปริงเวน
ベラミー、
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
どうしても戦わないとダメなの。
โกมูโกมูโนฮูเซง บึ้มโอ้ยครึ่งหลอดอะดูดิ สแปม
本当は戦いたくねえけど、
ขาใบพัด
これがお前の覚悟なんだな。
มันสปริงหนีไปแล้ว เฮ้ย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  ฮานาบิ พุ่ง ฮานาบิอีกรอบนึง ไปไหนแล้ว
だったら
เจตเตอร์ฮอกคือ
全力でやってやる。
บาซูกาเรียบร้อยครับผมจัดการเบลมี่ได้สำเร็จ ไปแรงมากลูฟี่ผมบอกเลยโอ้โหเจตเตอร์พิสโตโคตรแรง เก็บเกตนะครับเผื่อมีตัวอะไรให้สู้อีก เจตโตฮอกคือ การแข่งขันก็แพ้รอบสังหารก็ไม่สำเร็จฉันนี่แม่งไม่เปลี่ยนไปเลยไม่หรอกเปลี่ยนไปแล้วแต่หากเบลมี่ เบลมี่ตัดสินใจ จากการลอบสังหารลูฟี่ครับโอเคเคลียร์ให้หมด โคตรเยอะ ฮานาบิ เบรามีแกลอบสังหารหมวกฟางไม่สำเร็จนะ คำสั่งของท่านอาเดมันเต้แต่ว่ากันเลยล่ะ ฉันจะจัดการแกนะ โอเคปกป้องเบลมี่ครับ เบลมี่กลับใจแล้ว จัดการ เลโตฮอกคือ อาบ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  ทำอะไรเบลมี่ฮะอืมเบลมี่นะเปลี่ยนไปแล้วเฟ้ยสแตมป์ปือ เฮ้ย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 โอ้โหแม่งจับเฟียง แม่งจับเวียงแปลงร่างเลยหนีแปลงร่างเลย รอทุกคนเข้ามารอทุกคนเข้ามา รอทุกคนเข้ามาตรงกลางแล้วก็โกมุโกมุโนฮูเซงทีเดียวผมว่าตายหมดทั้งกอง
さっきのやつ
หมดกอง
誰だか知らねえけど。
บึ้ม หมดดง เขาเรียกว่าลากลากมาคิวลากมอนมาคิวทีเดียว ฮานาบิ เลโตฮอก ฮานาบิ โดนโดนหมด เอเลเฟนบาซูกา ปาบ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  เลโตฮอกไม่โดน เลโตฮอก เออเอโลฟันโตกันดือ เอโลฟันโตกันดือ <laughs> ใช้ไปละใช้ไปละใช้ไปแล้วมันวะ เอโลฟันโตกันดือ <laughs> ใช่แล้วเดี๋ยว ไม่ว่าหน้าไหนก็ไร้ประโยชน์ทั้งนั้นเดี๋ยวฉันจัดการเองมาเลยไดอามันเต้ รอแกอยู่เลย เก็บเกตรออยู่พอดีเลย ไดอามันเต้ แกคิดว่าเก่าเหรอฮานาบิสแตมป์ ปาบปาบปาบเลโตฮอก เลโตฮอกแล้วก็โกมูโกมูโน ฮูเซง บึ้มโอ้แรงมาก เออเจสโตพิสโตเรียบร้อยครับผมเจสโตพิสโตทีเดียวตาย โอเคจัดการได้หมดครับ ถ้าสู้ไปเวทีก็เป็นเพื่อนรบกันแล้ว จัดการไดอามันเต้ได้สำเร็จ <laughs> จัดการก่อนที่ไอตัวสองตัวนี้จะมาอีก
そろそろ退散するか。
ถ้าเป็นเรื่องเกิดขึ้นมาแล้วก็ฉันไปก่อนแล้วกันยังไงแกก็ออกจากที่นี่ไม่ได้อยู่ดีแหละ หนีนี่หว่า ไดอามันเต้หนีไปแล้ว
ベラミー、
เบลมี่
悪いけど俺急いでんだ。
โทษทีฉันกำลังรีบอยากออกไปข้างนอกแหละ
外に出てんだけど。
แต่มันไม่มีทางออกเลยโคลอเซียมนี่ไม่มีทางออกอะไรนั่นหรอก ผู้เข้าแข่งขันพอเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วก็จะออกไปไม่ได้อีก
どういうことだ？
หมายความว่ายังไงอ่ะ
お前
นายเป็นลูกน้องของโดฟามิงโก้ไม่ใช่เหรอต้องรู้ได้บ้างสิ
なんか知ってんじゃねえか。
ขอร้องละเพราะพวกฉันกำลังแย่นะ
今から外へ出る。
ฉันกำลังจะออกไปข้างนอก
いや、お前も。
られるかもな。
ถ้าตามมานายอาจจะออกไปก็ได้นะ
そうか、
งั้นเหรอขอบคุณนะ
ありがとう。
จะพาไปสินะ
連れてってくれ。
お前が勝手につけてくりゃ偶然そうなるってよ。
เอาเป็นว่า ถ้านายตามมาเองโดยพลการจะเป็นเรื่องบังเอิญ
俺にもドフラミンゴに通すべき筋が
ฉันเองก็มีเหตุผลให้ติดตามโดฟลามิงโก้แล้วก็หักหลังไม่ได้
裏切れねえ。
わかった。
เข้าใจแล้วล่ะ
じゃあつけてく。
งั้นฉันจะตามไป
ルフィ先輩、
รุ่นพี่
メラメラの実は俺が必ず手に入れて
แต่แต่แต่อ่ะเดี๋ยวมันหายไปคุยกับใครอ่ะ
あんたに届ける。安心して外さ出てくんど。
เดี๋ยวผมจะไปเอาผลเมละเมละมาให้ได้ แล้วจะเอาส่งไปให้ข้างนอกอย่างสบายใจเลยครับผม
あんたに憧れて海さ出た。
ผมออกทะเลโดยมีคุณเป็นแรงบันดาลใจ
未来の海賊王のお役に立てるなら本望だべ。
ถ้าผมได้ผลประโยชน์ ต่อเอ้ยถ้าผลมีถ้าผมมีประโยชน์ต่อเจ้าแห่งโจรสลัดในอนาคตแล้วก็ ผมเองก็นอนตายตลับแล้วล่ะ
そうか、それなら助かる。
งั้นเหรอ ถ้างั้นก็ช่วยได้เยอะเลยล่ะ
メラメラの実はお前には渡さねえぞ。
ฉันไม่ยกผลเมละเมละให้นายหรอก
麦わらのルフィ。
หมวกฟางลูฟี่ เฮ้ย
何者だ
อะไรกัน
ルフィ先輩に気安く声かけやがって。
เรียกรุ่นพี่แบบนั้นไอ้มักง่าย โอ้ ซาโบ
俺だよ、
ฉันเอง
ルフィ。
ลูฟี่
おいお前、
เฮ้ยนายน่ะ
俺はルーシーだ。
ฉันคือรูซี่
見ろ。
ดูหนวดนี่สิ
変装したくらいで
แค่ปลอมตัว
弟の顔がわからねえわけねえだろ。
ฉันไม่ทำให้ไม่รู้จักหน้าของน้องชายอยู่แล้วล่ะ
弟？
น้องชายอย่างนั้นเหรอ
あのなあ、
คือคือนะคนที่เรียกฉันว่าน้องน่ะ
俺を弟と呼ぶのは
ไม่แค่เอสที่ตายไปแล้วก็เป็นคนที่ตายไปก่อนหน้านั้น
死んだエースともっと昔に死んだ
อีก ที่
死んだ
ที่ที่ ตายไปแล้ว
サボ
ซาโบ เฮ้ยฉากในนี้อนิเมะไม่มีนะ ฉากนี้อนิเมะไม่มีนะครับ ไม่จริง
昔エースとお前とさんにんで
เมื่อก่อนพวกเราสามคนมีฉันนายแล้วก็เอส
杯を。
ได้ดื่มน้ำร่วมสาบานกัน ในอนิเมะผมไม่เห็นชาผมไม่เห็นฉากนี้ซาโบ
なんだよ、
อะไรกัน
一体今までどこにいたんだよ。
ที่ผ่านมานายไปอยู่ไหน ฉันนึกว่านายตายไปแล้วซะอีก
俺
ดูฟี่ท่ามแปลกๆนะ
てっきり死んだんだと思ってた。
นายไปอยู่ที่ไหนมา
ありがとな、
ขอบคุณนะ
ルフィ。
ลูฟี่
生きててくれて嬉しい。
ฉันดีใจที่นายยังมีชีวิตอยู่
でも
แต่ว่าซาโบฉันปล่อยให้เอสถูกฆ่าไปต่อหน้าต่อตา
サボ、俺は目の前でエースを殺されて。
ああ、
อ่าถึงเอสจะตายไปแล้วก็เถอะ
エースは死んだけど、
แต่ยังดีที่อย่างน้อยนายก็ยังมีชีวิตรอดมาได้
お前だけでもよく生き延びてくれた。俺は何もできず、
ฉันเกือบจะเสียพี่น้องทั้งสองคน
二人の兄弟を失うところだった。
โดยไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ
お前まで死んでたら、
ทั้งนายถ้านายตายไปอีกคนแล้วก็
一人ぼっちになるところだった。
ฉันคงเหลือตัวคนเดียวอีกแล้ว
ありがとう。
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
生きててくれてありがとう、
ที่นายยังมีชีวิตอยู่
ルフィ。
ลูฟี่
メラメラの実は俺が食っていいか？
ฉันขอ กินผลเมละเมละได้ไหม
うん、
อือแบบนั้นแหละ
それがいい。
นั่นแหละแบบนั้นแหละดีที่สุด
それしかねえ。
<coughs> บาโทโลเมโอแบบยืนลุ้น <laughs> เย้ จบไปแล้วครับกับ part นี้เลยครับ โอ้โหแต่ว่าผมพูดจริงๆลูฟี่เป็นตัวที่ทำสกอร์ได้สวยมากครับ ตีแรงด้วยครับ ตีแรงทำทุกอย่างได้แบบไวมาก คือคือด้วยความที่อารมณ์มันเป็นเกียร์สองตลอดเวลา ผมมีความรู้สึกว่ามันตีแรงมากๆเลยครับ นี่ผมแบบขนาดผมไม่ได้อัพไม่ได้อะไร stat อะไรเพิ่มเติมเลยนะคือแบบมันแรงมากๆครับ โอ้โหโอเคครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนและ part ต่อไปนะครับ คือการปรากฏตัวสุดเท่ หัวหน้าเสนาธิการกองทัพปฏิวัติซาโบด้วยเองนะครับ โอเคนะฮะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาได้ค่อนข้างไกลแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออีกประมาณนึงเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะเหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่มาถึงตรงนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ